ก่อนจะไปเรียนกันมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบโดยมีการกระจายที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ได้ และแสดงขั้นตอนวิธีการหาผลลบโดยการตั้งลบ โดยมีการกระจายที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ได้ค่ะ ก่อนจะไปเรียนกัน นักเรียนมาเล่นเกม ตู้ปลาของฉันกับครูก่อนค่ะ นักเรียนดูสิคะ ว่าปลาตัวสีเขียวๆ ครีบที่มีสีเหลืองกับสีแดง มีกี่ตัวเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ใครตอบหนึ่งบ้าง เก่งมาก งั้นเรามาดูตัวต่อไป ปลาตัวสีน้ำเงิน มีกี่ตัวคะ นับได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือ 8 ตัวค่ะ ต่อมา ปลาปักกระเป้า สีเหลืองๆเข้มๆ มีกี่ตัวคะ ใครตอบ 7 ถูกต้องค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ ปลาดาว มีกี่ตัวเอ่ย คำตอบก็คือ 5 ตัวนั่นเองค่ะ ใครถูกหมดบ้าง เก่งมากๆเลย การลบโดยมีการกระจายที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ให้นักเรียนทำการตั้งการลบ และลบกัน ถ้าจำนวนในหลักใดของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักนั้นของตัวลบ ต้องกระจายหรือยืมจำนวนของตัวตั้ง จากหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับจำนวนในหลักนั้น แล้วจึงลบกัน เมื่อได้ผลลัพธ์ในหลักหน่วย ให้นำไปเขียนให้ตรงในหลักหน่วย ถ้าได้ผลลัพธ์ในหลักสิบ ให้นำไปเขียนให้ตรงกับหลักสิบ และถ้าได้ผลลัพธ์ในหลักร้อย ให้นำไปเขียนให้ตรงกับหลักร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ครูมีสมุดอยู่ทั้งหมด 870 เล่ม และครูนำสมุดไปแจกนักเรียนแล้ว 65 เล่ม อยากทราบว่าครูจะเหลือสมุดทั้งหมดกี่เล่มคะ คิดออกไหมเอ่ยว่าต้องใช้วิธีใด เก่งมาก ใครที่ตอบการลบ 870 ลบ 65 เท่ากับเท่าไหร่ สงสัยไหม 0 มีค่าน้อยกว่า 5 เราจะหาได้ยังไง งั้นเรามาดูกันต่อไปนี้เลยค่ะ 870 ลบ 65 วิธีทำ ใส่ 0 7 8 ลบ 65 ตั้งให้ตรงหลักนะคะ 5 อยู่ในหลักหน่วย 7 ที่อยู่ในหลัก 10 6 ก็ตั้งให้ตรงในหลัก 10 นะคะ ขีดเส้นใต้ เราจะเห็นนะคะว่า 0 เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 5 เราจะยืมในหลัก 10 มา 1 10 รวมกับ 0 หน่วย จะได้ 10 หน่วย 10 ลบ 5 ได้ 5 7 ถูกยืมไป 1 10 จะเหลือ 60 6 ลบ 6 เท่ากับ 0 8 ไม่มีการยืมไปนะคะ เราจะใส่ 8 ลงมา ดังนั้น 870 ลบ 65 เท่ากับ 805 ตรวจสอบคำตอบนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ 805 เมื่อนำมาบวกกับตัวลบแล้ว จะได้ตัวตั้งนั่นก็คือ 870 ค่ะ มาดูกันในข้อถัดมาค่ะ 841 ลบ 406 วิธีทำ 841 ตั้งเลยนะคะ ตัวตั้ง ใส่เครื่องหมายลบ 406 หลักหน่วยที่ตรงกับเลข 1 ของ 406 ก็คือเลข 6 ต่อมาหลัก 10 ใส่ 0 หลักร้อยคือ 4 ขีดเส้นใต้ค่ะ สังเกตนะคะ หลักหน่วย เลข 1 มีค่าน้อยกว่า 6 เราจะยืม 1 10 ในหลัก 10 มานะคะ รวมกับ 1 หน่วยจะได้ 10 1 หรือ 11 หน่วยค่ะ 11 ลบ 6 เหลือ 5 ต่อมา 4 ถูกยืมไป 1 10 4 จะเหลือ 30 3 ลบ 0 ได้ 3 8 ไม่ถูกยืม 8 ลบ 4 เหลือ 4 ดังนั้น 841 ลบ 406 เท่ากับ 435 ตรวจสอบคำตอบค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 435 เมื่อนำไปบวกกับตัวลบนั่นก็คือ 406 จะเท่ากับตัวตั้ง ของการลบนั่นก็คือ 841 นั่นเองค่ะ เรามาดูกันในข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้มี 3 จำนวนเลยนะคะ 841 ลบ 406 ลบ 281 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาทำวิธีทำกันค่ะ ตั้ง 841 ก่อนนะคะ จากหลักหน่วยก็คือ 1 หลัก 10 คือ 4 หลักร้อยคือ 8 ใส่เครื่องหมายลบ ลบ 406 ใส่เลข 6 0 8 4 ขีดเส้นใต้ค่ะ สังเกตไหมคะว่าหลักหน่วย 1 มีค่าน้อยกว่า 6 เราจะยืมมา 1 10 จะได้ 11 หรือ 11 หน่วย ลบกับ 6 เท่ากับ 5 4 ถูกยืมไป 1 10 เท่ากับ 30 3 ลบ 0 เท่ากับ 3 8 ไม่ถูกยืม 8 จะลบ 4 ได้เท่ากับ 4 ต่อมาเมื่อได้ผลลัพธ์คือ 435 นำมาลบออก 281 นำ 1 มาตั้งให้ตรงกับหลักหน่วย 8 ตั้งให้ตรงกับหลัก 10 2 ตั้งให้ตรงกับหลักร้อย ต่อมานะคะ หลักหน่วย 5 ลบ 1 ได้ เพราะ 5 มีค่ามากกว่า 1 ลบแล้วได้เท่ากับ 4 3 ในหลัก 10 มีค่าน้อยกว่า 8 ในหลัก 10 เราจึงยืม 3 จากหลักร้อย มา 100 รวมกับ 3 ในหลัก 10 เป็น 130 หรือ 13 10 ค่ะ 13 ลบ 8 ได้เท่ากับ 5 ต่อมา 4 ถูกยืมไป 100 4 จะเหลือ 300 3 ลบ 2 ในหลักร้อยค่ะ จะได้เท่ากับ 100 ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 154 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
การบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 67 และหน้า 70 นะคะ